ครับก็กลับมาอยู่กับเรื่องต่อไปก็เป็นวิดีโอ 4K นะครับก็ iPhone 6S แล้วก็ 6S Plus เป็นรุ่นแรกของ iPhone ที่มีการ พัฒนาในส่วนของการถ่ายวิดีโอให้เป็นระบบ 4K นะครับ ซึ่ง 4K ที่เรารู้จักกันมาก็คือการถ่ายวิดีโอด้วยความละเอียดสูงนะครับ ในภาพต่อ1ช็อตเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดพอสมควรนะครับ ก็ถ้าเข้า Setting แล้วก็ Phone Photo and Camera มานะฮะตรงด้านล่างจะมีคำว่า Record Video ความละเอียด 4K ที่ iPhone 6S และ 6S Plus สามารถถ่ายได้ก็คือ 4K Video at 30 fps นะครับ ก็ ถ้าเปรียบเทียบกับค่ายอื่นๆอย่างซัมซุงหรือว่าHTC ซัมซุงขออภัยครับ Samsung หรือ Sony เนี่ยที่ถ่ายวิดีโอ 4K ได้เนี่ย Samsung ล่าสุดจะอยู่ที่ 4K จะอยู่ที่60 fps นะครับ ส่วน Sony จะอยู่ประมาณ 60 หรือ 70 เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ อยู่ประมาณนี้ แต่วิดีโอ 4K ของตัว iPhone 6S และ 6S Plus เนี่ยความละเอียดของวิดีโอจะอยู่ที่ 3,840 ขออภัยนะครับ คูณ 2,160 นะครับพิกเซล ก็ถือว่าละเอียดในระดับที่ว่าพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูคร่าวๆกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็กดเข้าที่กล้องมา จากนั้นก็ ไปที่วิดีโอนะครับ สังเกตดูตอนเราเข้ามาในวิดีโอนะครับ จะมีคำว่า 4K ติดอยู่บริเวณมุมขวาด้านล่างของจอ หรือถ้าเกิดเราพลิกไปก็จะเป็นด้านบนนะฮะ เรามาลองดูความละเอียดของ 4K กันดีกว่าฮะว่าจะเป็นยังไง ผมจะลองถ่ายจากกล่องดูนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าในเวลาที่เราถ่ายวิดีโอ 4K เนี่ยเราสามารถติ๊กเข้าไปเพื่อซูมหรือล็อกโฟกัสได้นะครับ ถ้าภาพมันมืดไปเราสามารถสว่างเพิ่มความสว่างให้ภาพได้วิดีโอได้นะครับ ถ้ามันสว่างไปก็ลดได้นะครับ เป็นอย่างนี้ เราลองมาดูกันคร่าวๆนะฮะว่าถ้าผมถ่าย 4K เนี่ยจะเป็นยังไง ทีนี้เราลองมาดูความละเอียดคร่าวๆกันนะครับ ว่ามันจะรันไหวไหม มันจะออกมาสวยไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูกันตามนี้ ขออนุญาต ปรับเป็นจอแบบแนวนอนก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ลองมาดูกันนะครับคร่าวๆ
ซึ่งแน่นอนว่าในเวลาที่เราถ่ายวิดีโอ 4K เนี่ยเราสามารถติ๊กเข้าไป ถ้ามันมืดไปเราสามารถสว่างเพิ่มความสว่างให้ภาพได้วิดีโอได้นะครับ ถ้ามันสว่างไปก็ลดได้นะครับ เป็นอย่างนี้ เราลองมาดูกันคร่าวๆนะครับว่าถ้าผมถ่าย 4K เนี่ยจะเป็นยังไง ทีนี้เราลองมาดู
ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับว่าถ้าถ่ายวิดีโอ 4K เนี่ยแน่นอนว่าใครที่ดูวิดีโอแบบ 4K จะรู้ว่าความละเอียดของตัวเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ smooth แล้วก็ลื่นไหลในระดับที่ว่าพอสมควรนะครับ ดังนั้นการถ่ายวิดีโอ 4K เนี่ยแน่นอนว่า 1 ความลื่นไหลของภาพต้องมาก่อน 2 ความละเอียดและความคมชัดของวิดีโอเนี่ยที่เราดูจะต้องมีความละเอียดที่ค่อนข้างพอสมควร ไม่มีภาพแตกหรือเบลอนะครับ ตรงนี้ Apple ก็ทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับ อันนี้ขอแนะนำครับว่าโอเคมากในเรื่องของ 4K วิดีโอ